ข่าวดีคนละครึ่งเฟสหกมาแน่ รับสูงสุดคนละ สามพัน บาท สวัสดีค่ะทุกคนพี่ผมนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้เราจะมาพูดถึงคนละครึ่งเฟสที่หกกันนะคะ มาลุ้นกันนะว่าคนละครึ่งเฟสที่หกนั้นจะได้รับสูงสุดคนละ สามพัน บาท ตามข่าวลือหรือไม่นะคะ ซึ่งจะมีการนำเรื่องนี้เข้าในที่ประชุมครม.นะคะ ไม่วันที่ ยี่สิบสอง ก็วันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน หกห้า นี้นะคะ ซึ่งก่อนหน้านี้นั้นก็มีการประชุมครม.นะคะ ลุงตู่ก็ได้สั่งการให้กระทรวงทบวงกรมต่างๆที่เกี่ยวข้องนะคะ ได้หารือเกี่ยวกับมาตรการต่างๆ เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจ ในช่วงส่งท้ายปีนั่นเองนะคะ หรือเรียกง่ายๆว่าเป็นของขวัญปีใหม่ให้กับประชาชนนั่นเองนะคะ เหมือนปีที่ผ่านมานั่นเองนะคะ ซึ่งมาตรการหลักดังกล่าวนะคะ ก็จะมีคนละครึ่งเฟสที่หกนะคะ เพิ่มกำลังซื้อได้บัตรคนจนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรวมไปถึงเราเที่ยวด้วยกันนั่นเองค่ะ ไม่ก็ช็อปดีมีคืนนะคะ หลักๆก็โครงการประมาณนี้นั่นเองนะคะ ส่วนตัวบุ๋มก็เอ่อรอคนละครึ่งนะคะทุกคนก็จะได้ สามพัน บาทตามข่าวลือหรือไม่นะคะ อันนี้ก็ รอกันต่อไปนะคะ จะมีการประชุมครม.ทุกวันอังคารค่ะ ส่วนจะได้ สามพัน บาทเข้าในแอปเป๋าตังหรือไม่เรามาลุ้นไปพร้อมๆกันนะคะ โอเคค่ะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ใครมีคำถามสงสัยอยากสอบถามเพิ่มเติมในเรื่องใดสามารถคอมเมนต์บอกได้เลยนะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ